นะครับเท่ากับว่าณขณะนี้สถานการณ์ชัดแล้วคือรัฐบาลคุณแพทองธาร จะเลื่อน การนำพระราชบัญญัติ Entertainment Complex เข้าสู่การประชุมของสภาพรุ่งนี้
ครับ
เลื่อนไปอีกอย่างน้อยก็แล้วกัน
ฮะ
ถึงสมัยประชุมหน้าก็คือประมาณสัก4
ครับ
เดือนเนาะ
ใช่
นะประมาณ4 เดือนแต่อาจารย์ธนพรมีเนื้อหาใจความในพระราชบัญญัติมาบอกคุณผู้ชมเพิ่มเติม
ครับผม ครับ ครับผม ครับ นิดเดียวนะครับคือมันจะได้ไปหาโหลดอ่านกันได้นะครับ
เชิ ญอาจารย์
รัฐบาลเองก็จะได้ไม่ต้องมาบอกว่าเฮ้ยผมเนี่ยไปเอาข้อมูลไม่จริงหรือเปล่านะครับเพราะกฎหมายนี้มันก็เผยแพร่ มาตรา 88 นะครับการอุทธรณ์คำสั่งอะไรก็แล้วแต่ของคณะกรรมการซึ่งนายกเป็นประธานใช่ไหมให้อุทธรณ์ต่อคณะรัฐมนตรีซึ่งใครเป็นประธานอีกนายกเป็นประธาน
นายก
นะฮะเอ้ามันจะไม่เขียนว่ามันจะไม่เรียกว่าตีเช็คเปล่าได้ยังไงคราวนี้เมื่อกี้ที่เรามาพูดกันเรื่องว่าไอ้พวกกฎหมายรองต่างๆใช่ไหมปกติกฎหมายเขาจะออกเป็นกฎกระทรวงอะไรต่างๆเพื่อให้ชาวบ้านชาวเมืองให้ครม.ให้ฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยนะครับเขาตรวจสอบได้ปรากฏว่ากฎหมายฉบับนี้ไปบอกว่าให้ออกประกาศนะครับในแนบท้ายนะครับของเอกสารกฎหมายฉบับนี้เขาเขียนเลยว่าจะต้องมีการออกกฎหมายรองนะครับทั้งหมด28ฉบับปรากฏ
บัญชีแนบท้าย
เป็นประกาศเนี่ย21ฉบับ มีแค่ 7ฉบับมีแค่7ฉบับที่ต้องเข้าครม.นั่นหมายถึงคุณต้นสื่อมวลชนสังคมเนี่ยต้องรับรู้เพราะโฆษกจะต้องแถลงนั่นหมายถึงสังคมตรวจสอบได้
3 ใน 4
แต่อีก21ฉบับออกเป็นประกาศล้วนๆออกเป็นเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ประชุมบอร์ดวันนี้นะครับมาลืนออกประกาศก็ได้ นะครับเพราะนั้นอันนี้เนี่ยก็ต้องเอาไปไต่ตรองกันดูนะครับว่าเอ๊ะการเขียนกฎหมายฉบับนี้เนี่ยนะครับเขียนลักษณะแบบนี้เนี่ยอ้าวถ้าเกิดผมเป็นฝ่ายรัฐบาลนะอ้าวผมมองเจตนาดีก็ได้ จะหารายได้เข้าประเทศโน่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่แต่ในเมื่อสังคมเขาไม่สบายใจ หน้าที่ของรัฐบาลคือว่าเฮ้ยวิธีการเขียนกฎหมายเนี่ยมันก็ต้องทำให้สังคมเขารู้สึกว่า ทำให้สิ่งที่เขาไม่สบายใจเนี่ยมันอยู่ในพื้นที่ที่ควบคุมได้ แต่พอเรามาเห็นมันมีแต่ตีเช็คเปล่ายกเว้นกฎหมายฉบับนั้นฉบับนี้เนี่ยมันจะให้สังคมสบายใจนะครับโดยบอกว่าเฮ้ยเร่งรีบเร่งรัดเอาเข้าสักวันที่9เลยเนี่ยอันนี้ก็ต้องบอกว่า มันก็ไม่เป็นธรรมกับสังคมนะครับเพราะนั้นการที่นายกนายน้อยเนี่ยปรับเกมจะถอดบทเรียนจากกรณีสุดซอยหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยยืดไปอีกสัก 3-4 เดือนเนี่ยผมก็ต้องเรียนตรงๆว่านะครับก็เป็นความเก๋าเกมของพรรคเพื่อไทยที่เพิ่มมากขึ้น นะครับเพราะถ้าเอาเข้าวันที่ 9 ต่อไปเนี่ยนะครับก็แน่นอนนะครับว่า แทนที่กฎหมายฉบับนี้มันยังมีโอกาสจะเกิดได้บ้าง นะครับเดี๋ยวมันอาจจะเขาเรียกว่ามันอาจจะแท้งซะก่อน
คือเข้าพรุ่งนี้อาจจะแท้งเลย
นะครับ ครับผมมันอาจจะแท้งซะก่อน
อาจจะแท้งเลยนะอ่ะ
นะครับ
ทีนี้กลับเข้ามา
ครับ
คุณผู้ชมครับสังเกตไหมฮะ
ครับ
ถ้าคุณผู้ชมดูเนื้อในกฎหมายแบบที่อาจารย์ดูแบบที่ผมได้ผ่านตาแล้วอ่ะคุณผู้ชมจะเอ๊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 ะเพราะฉะนั้นผมถามงี้
ครับ ใช่ ใช่ครับ ครับ
ปรากฏว่าหลังจากนายกรัฐมนตรีประกาศเลื่อนเมื่อ 2 ชั่วโมงเศษๆที่ผ่านมาอาจารย์
ครับ ครับ ครับ
คนไม่เชื่
ฮะ
อใจ
ก็ไม่เชื่ออยู่แล้วฮะ
ทำไม
ผมเคยเรียนนายกนายน้อยกับนายใหญ่แล้วไง นะครับคือ แบรนด์ประจำตัวของตระกูลนี้เนี่ยนะครับคือสังคมระแวงสงสัยว่าการตัดสินใจอะไรกี่เรื่องกี่ราวก็แล้วแต่มันจะต้องมีผลประโยชน์ส่วนตัวเข้ามาแอบแฝง นะครับสมัยนายใหญ่ก็ไม่ต้องพูดเยอะนะครับคดีความต่างๆลูกน้องติดคุกกันสารพัดนะครับสมัยคุณอาปูนะครับก็ติดคุกติดตารางกันนะครับกระทั่งล่าสุดใช่ไหมฮะ นายกนายน้อยกรณีตั๋ว PN นะครับพูดกันตรงๆว่านี่มันคือแท็กติกการหลบภาษีนายกนายน้อยยิ่งมาอธิบายว่าใครๆก็ทำกันก็ท่านก็อย่ามาเป็นนายกก็มันก็จบไงฮะใช่ไหมครับแต่พอท่านมาเป็นนายกและท่านมาอธิบายว่าใครๆก็ทำกันสังคมก็อดคิดไม่ได้ว่าอ๋อ แล้วสมัยพ่อเนี่ยนะครับไปขายหุ้นเทมาเซก นอกตลาดไม่เสียภาษีสักบาทก็อธิบายแบบนี้นี่แหละว่าผมทำตามกฎหมายใช่ไหมครับเพราะนั้นมันจึงเป็นสิ่งที่ผมเคยเตือนแล้วว่าเฮ้ยนายกนายน้อยการเมืองเนี่ยความเชื่อคือความจริงนะ ถ้าสังคมไทยเขาเชื่อว่านายใหญ่กับนายกนายน้อยเนี่ย เป็นครอบครัวแห่งการซ่อนกลซ่อนเงื่อนมีอะไรที่ไม่ตรงไปตรงมาเนี่ยไอเนี่ยมันหมายถึงฝ่าเท้าประทับที่หน้าผากเลย นะครับประชาชนเขามองไปไหนเนี่ยเขาก็จะเห็นรอยเท้าไว้แบบพี่หนุ่ยอัมพลลำพูนเห็นไหมฝากรอยเท้าเอาไว้ตีนเต็มหน้าเลย
คือเขาสงสัยทุกข้อของคุณละว่าง่ายๆ
นะครับ วันนี้เขาไม่สงสัยแล้วเขาไม่ไว้ใจ เพราะเขาเห็นรอยขอโทษนะเขาเห็นรอยตีนที่คุณทำมาตั้งแต่กันในอดีตมันไปทับอยู่เต็มหน้าคุณ
คือแค่สงสัยไม่ใช่แล้ว
ฮะ
ตอนนี้คือไม่ไว้ใจ
ผมถึงได้ย้ำไงครับว่าแล้วคนที่พูดเรื่องนี้เนี่ยนะครับใครจะชอบไม่ชอบท่านเป็นส่วนตัวก็ไปว่ากันเอานะแต่คนที่พูดเรื่องนี้พูดตั้งแต่ปี 2534 คืออดีตนายกอานันท์ปันยารชุนท่านเป็นคนพูดเองว่าการเมืองเนี่ยความเชื่อคือความจริงนะครับคราวนี้พฤติกรรมต่างๆของบุคคลในครอบครัวกันแล้วกันนะครับล้วนแต่มันสะสมที่ทำให้สังคมเนี่ยนะครับเขาเชื่อไปในทางนั้นใช่ไหมฮะแล้วยิ่งวันที่นายกนายน้อยย้อนไปถึงอภิปรายไม่ไว้วางใจตอนที่ไปตอบ ในสภานะครับก็ประกาศอย่างภูมิใจเลยว่าดิฉันเนี่ยโคตรภูมิใจในการเป็น Daddy Girl นะครับแล้วก็ยังไปขี่พวกสีส้มด้วยนะว่าถ้าดิฉันถูกครอบงำก็คือคนครอบงำคือคุณพ่อ นะครับ ดีกว่าท่านถูกครอบงำโดยคนที่ไม่ใช่พ่ออ้าวนายกนายน้อยก็นึกว่าเหนือไง
อันนี้เรียกว่าสารภาพเลย
แต่ว่านี่มันก็ยิ่งตอกย้ำไงฮะ
แค่สารภาพเลย
ถูกใช่ไหมครับก็ยิ่งตอกย้ำ แล้ววันนี้เนี่ยนะครับคุณต้นก็เห็นว่าก่อนที่เลิกประชุมครม.วันนี้แล้วจะมีการประกาศเลื่อนเมื่อวานคุณต้นก็ได้เห็นข่าวทุกสำนัก ตรงกันซึ่งผมน่ะไม่คิดว่าทุกสำนักน่ะจะเต้าข่าวตรงกันก็คือนายใหญ่บอกใครไม่รับกฎหมายฉบับนี้ไสหัวออกไป
คือตามกระแสข่าว
นะครับ นะไม่ต้องตามกระแสข่าวหรอกเรื่องนี้เนี่ยนะครับข่าวลือคือความจริงที่ปิดไม่มิด
คิดว่ามีมูลไหมคิดว่ามีมูลไหม
ข่าวลือคือความจริงที่ปิดไม่มิด คือผมจะบอกให้นะว่าสำนักข่าวของเราเนี่ยมันไม่ได้มีแต่สำนักข่าวหลักใช่ไหมครับสำนักข่าวย่อยๆอะไรเดี๋ยวนี้มีเยอะแยะ แต่วันนี้แต่เมื่อวานเนี่ยทุกสำนักรายงานตรงกัน นะครับคำถามคือว่าจรรยาบรรณของสื่อมวลชนเนี่ยเวลาเขาได้ข่าวอะไรมาเนี่ยนะครับคุณต้นก็ทราบดีว่ามันต้องตรวจสอบแหล่งที่มาก่อนใช่ไหมฮะเพราะสื่อเขาก็ต้องรู้สึกเขาก็ต้องรักษาคุณภาพของเขาไม่ว่าสื่อนั้นจะชอบไม่ชอบกับพรรคไหนหรืออะไรก็แล้วแต่แต่พื้นฐานสื่อทุกสื่อเนี่ยนะครับเขามีจรรยาบรรณในวิชาชีพเขาอยู่ตรงนี้คราวนี้มันออกมาตรงกันเนี่ยนะครับ
อืม
มันก็จะให้เข้าใจอย่างอื่นได้อย่างไรว่าเอ๊ะวันนี้เนี่ยนะครับนายใหญ่นะครับพ่อนายกนายน้อยเนี่ยก็รู้สึกว่าแหมท่านจะเอาอะไรก็ต้องได้ดั่งใจไปซะทุกอย่างคราวนี้พอข่าวแบบนี้มันออกมาเนี่ยนะครับแล้วเลขาธิการพรรคนะครับก็ออกมาปฏิเสธโน่นนี่นั่น คนก็ต้องบอกว่าเอาอีกแล้วแท็กติกอีกแล้วแท็กติกอีกแล้วใช่ไหมฮะเพราะอะไรฮะเพราะข่าวมันออกมาตรงกันทุกสำนัก แล้วเลขาธิการพรรคเพื่อไทยออกมาบอกว่าไม่ใช่ไม่มีใครเขามองว่าข่าวนั้นเท็จหรอกเขามองว่าเอาเหลี่ยมอีกแล้วแท็กติกอีกแล้ว
อืมอืม
มันก็ยิ่งไปตอกย้ำแบรนด์ของอะไรครับของนายใหญ่ของนายกนายน้อยตอนนี้ยิ่งปลามไปถึงพรรคด้วยซ้ำไปเอ๊ะพรรคเพื่อไทยเนี่ยสรุปแล้วเป็นพรรคที่ตรงไปตรงมาจริงเปล่าวะ
อืม
หรือว่าเป็นพรรคที่เฮ้ยเหลี่ยมจัดนะครับมีแต่เรื่องของการ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับดูแล้วไม่น่าไว้วางใจ นะครับเพราะนั้นเราอย่าได้แปลกใจนะครับว่าวันนี้เนี่ยไม่ใช่แค่สิ่งที่คุณต้นยกมาคุยกับผมตอนต้นรายการก่อนหน้านี้นะครับถ้าคุณต้นจำได้มีการออกสำรวจสำนักโพลหลายสำนักตัวเลขก็ยืนยันตรงกัน
ว่า
ฮะ
คะแนนความนิยมและความไว้ใจไม่มีเลย
ถู
ทีนี้ประเด็นอย่างนี้อาจารย์ไม่ใช่ว่าคุณผู้ชมทางหน้าจอ
ก ครับ ครับ ครับ
คุณผู้ชมทางบ้านหรืออาจารย์ธนพรจะมองออกอย่างเดียว
ครับ ครับ
ข่าวเขาว่าอย่างนี้
ฮะ
พรรคร่วมเอง
ครับ
พรรคร่วมเองนะหลังจากที่เมื่อวานมีข่าวว่าถูกเคาะกะโหลกถูกเคาะกระบาลเนี่ยนะ
ครับ ครับ ครับ
เขาบอกว่าในที่ประชุมครม.
ครับ
วันนี้คุณโทษนะฮะขออนุญาตข่าวลือนะแต่ไม่รู้จริงเท็จเขาบอกคุณอนุทินเป็นคนบอกเลยว่า
ครับ ครับ ฮะ ฮะ ฮะ
กระแสกำลังมาอย่างนี้
ครับ
ถอยก่อนดีกว่าไปแสดงว่าเขาก็ไม่ได้เชื่อคุณแล้วเหมือนกัน
ครับ คือภูมิใจไทยเนี่ยอันนี้มันคือเกมการต่อรองอยู่แล้วใช่ไหมคุณต้น แล้วภูมิใจไทยเนี่ยนะครับเขา ก็มีคอนเทนต์ทางฝ่ายสวใช่ไหมฮะเพราะสวชุดนี้ในทางการเมืองก็ไม่ต้องตีความกันมากมายนะครับก็มีความสนิทสนมคุ้นเคยนะครับก็ก่อนหน้านายกนายน้อยไปสนามช้างอารีนาก็แกนนำสวกลุ่มนี้แก๊งแจ็คแฟนฉันก็เพิ่งไปเป่ากระหม่อมกันมานะฮะเพราะนั้นแล้วเนี่ยนะครับคุณอนุทินท่านพูดแบบนี้
ไม่ตามข่าวนะตามข่าว
ฮะเอาก็จริงๆจะตามข่าวก็ได้นะครับเอาตามข่าวสมมุติว่าท่านพูดอย่างนี้นะครับมันก็เป็นสิ่งที่นายกนายน้อยก็ต้องปรับเกม นะครับก็ต้องปรับเกม
ถือว่าเป็นข้อแนะนำหรือถือว่าเป็นข้อ แข็งข้อเอาอย่างนี้
เอาอย่างนี้แล้วกันนะคุณต้นมันไม่เป็นข้อแนะนำหรอกเพราะอะไรมันก็ต่อรองทั้งนั้น
อ๋อ
นะครับ มันมีเหตุอะไรจะต้องไปแนะนำ
นี่ไม่ได้มองเขาดีเลยนะ
เฮ้ย มันไม่ใช่ว่ามองดีไม่ดีนะเว้ยคุณต้น
การเมืองคือการต่อรอง
การเมืองมันต่อรองนะครับเพราะอะไรครับเขาไม่ได้เข้ามาทำการกุศล ถามว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยมาร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทยเนี่ยทำไมฮะเขาเข้ามาขอโทษนะเขาเหมือนพี่ๆอาสาเหรอที่ไปกู้ร่างผู้สูญหาย
ไม่เขาไม่ได้ทำมูลนิธิเอาง่ายๆ
ถูกฮะ เขาไม่ได้จิตใจเป็นกุศลขนาดนั้นนี่คือการต่อรองเรื่องผลประโยชน์เรื่องอำนาจ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้านายกนายน้อยนะครับอยากจะให้หลังจากนี้4 เดือนมันราบรื่นเนี่ยนะครับไอ้งบประมาณอะไรต่างๆที่จะเสนองบปี69เนี่ยก็ไปปรับแผนงานโครงการสมัย นะครับจะซื้อใจอะไรพรรคไหนพรรคไหนก็ทำ
ว้าย
นะฮะ
ตายเลยสิอย่างนั้นเดี๋ยวคุณผู้ชมคืออย่างนี้ตารางของโดยปกติใช่ไหมอาจารย์มิถุนากรกฎา
ฮะ ครับ ใช่
งบประมาณจะเข้าสภาเพื่อให้ผ่านวาระหนึ่ง
ถูก ใช่
แล้วเขาจะไปตั้งกรรมาธิการกันตอนประมาณสิงหาเพื่อให้ทันกันยา
ครับ ใช่ครับ ถูกจะได้ประกาศใช้
เอาอย่างนี้ก็ต่อรองจิ้มกันมันเลยสิ
เอามันสิแล้วพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยสสเยอะกว่าฝ่ายค้านอยู่แล้วใช่ไหมพวกฝ่ายค้านจะแปลยติอะไรคุณต้นก็เห็นว่ามันแปลยติอะไรไม่ได้หรอก
โอ๊ยได้เศษๆอะได้เศษๆได้เศษๆ
ได้กระจิ๊บกระจ้อย แต่ว่าไอ้กระบวนการที่อยู่ในร่างงบประมาณเนี่ยนะครับอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เขาเรียกนะเขาต้องตกลงกันให้เรียบร้อย นะครับเพราะรัฐบาลเป็นเสียงข้างมาก นะฮะเพราะนั้นถ้าเกิดพรรคสีน้ำเงินบอก อยากจะให้ผ่านกฎหมายฉบับนี้ขอเติมตรงนี้ให้หน่อยนะครับพรรครวมไทยสร้างชาติบอกขอปรับตรงนี้หน่อย พรรคแกนนำถ้าเกิดไม่ให้นะครับพรบ Entertainment Complex นะครับก็ยืดต่อไปเรื่อยๆ
อ้าวอาจารย์ถ้าอย่างนี้นะเอามองอันนี้อันนั้นมุมการเมือง
นะครับ ครับ ครับ
วกกลับมา
ครับ
พวกคุณชอบบอกว่า
ครับ
ผมมาจากการเลือกตั้งดิฉันมาจากการเลือกตั้งดิฉันต้องฟังประชาชน
ครับ ฮะ ครับผม
อย่างนี้ม็อบที่จะวันนี้
ครับ
เขายังชุมนุมนะครับที่จุฬาพรุ่งนี้เขายังเคลื่อนม็อบอยู่
ครับ ครับผมครับ
ก็บีบไปที่พรรคร่วมสิว่าเฮ้ย
ฮะ
คุณจะเอาชีวิตและประเทศชาติไปต่อรองกับเขาไม่ได้แล้วนะ
ครับ ครับผมก็อยู่ที่แท็กติกในการชุมนุม นะฮะคุณมาไหลรวมกันได้เมื่อไหร่มีการบริหารจัดการใช่ไหมครับมีงบประมาณที่ชัดเจนมีมวลชนซึ่งจัดตั้งอย่างแน่นอนนะครับที่จะเดินไปไหนแล้วเป็นข่าวได้ทำให้รถมันติดกันทั่วกรุงเทพได้นะครับคือถ้าทำกันได้ถึงขนาดนั้นเนี่ยพรรคร่วมเนี่ยก็ต้องปรับกลยุทธ์เหมือนกัน นะครับแต่ถ้าผู้ชุมนุมเนี่ยยังทำได้ไม่ถึงขนาดนั้นเนี่ยอันนี้เราพูดกันแฟร์ๆเลยนะ ถ้าเราเห็นประสิทธิผลเนาะไม่ว่าจะเป็นเสื้อแดงเสื้อเหลืองนะครับหรือเป่านกหวีดใช่ไหมครับที่ตอนนั้นไปกดดันปิดสถานที่ราชการต่างๆชุมนุมตามสี่แยกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะหรือแม้กระทั่งแฟลชม็อบตามสถานีรถไฟฟ้าเนี่ย ถ้ายังทำได้ไม่ถึงขนาดนั้นเนี่ยพรรคการเมืองที่เขาร่วมรัฐบาลอยู่เนี่ยเขาก็ยังไม่เห็นประชาชนอยู่ในสายตา
ไม่กระเทือนซาง
เขาก็จะเอาไอ้ feeling ตามโซเชียลเนี่ยเอามาเป็นเครื่องมือในการไปต่อรองผลประโยชน์เท่านั้นเอง
ไม่ได้เห็นหัวประชาชน
นะครับ ไม่เห็นหัวหรอกครับเอาคนพวกนี้จะเห็นทำไมก็ในเมื่อพรรคพวกนี้เนี่ยคุณต้นก็รู้ว่าใช้ทรัพยากรขนาดไหน นะครับคือถ้าเห็นหัวประชาชนจริงเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าพฤติกรรมในการเลือกตั้งมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง นะฮะ
ยังไงอาจารย์ยังไง
อ้าว พรรคที่เห็นหัวประชาชนเนี่ยนะครับสตังก็ใช้น้อย นะครับอันนี้ผมพูดตรงไปตรงมานะครับแต่ทุกพรรคที่เหลืออยู่เนี่ยก็ล้วนแต่มีเรื่องราวว่าตอนเลือกตั้งเนี่ยนะครับแหมทรัพยากรใช้จ่ายกันมากมายมหาศาลขนาดไหน
ผมตีความเพิ่มนิดหนึ่งได้ไหม
ครับ
ถ้าสมมุติว่าคุณฟังเสียงประชาชนจริงๆ
ครับผม
จริงๆคุณต้องออกมาแสดงท่าทีแล้วแต่นี่คุณยังเงียบอยู่
ใช่ ใช่
อย่างนั้นหรือเปล่า
ถูกแล้วจริงๆแล้วเนี่ยผมบอกให้อีกนะคุณต้นที่ผมจะบอกว่าอยากให้คนที่ติดตามเราสองคนเนี่ยชี้ตัวชี้วัดง่ายๆเลยนะ ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่สบายใจกับเรื่องนี้แบบที่อะไรนะสมมุตินะตามกระแสข่าวบอกคุณอนุทินพูดเนี่ยนะ ไม่มีเหตุอะไรที่คุณต้องรออีก4 เดือน
ก็คือประกาศวันนี้เลย
ผมพูดตรงนะประกาศถอนตัวเลยประกาศถอนตัวเลย
เอ้ยพรรคเราไม่เห็นด้วยกับการออกกฎหมายบอล
ฮะ ประกาศถอนตัว ถูกไอ้อย่างนี้นี่เขาเรียกเห็นหัวประชาชน
ใช่ผมกำลังตีความแบบนี้ถูกไหม
ชัดเจนไหม ใช่ป่ะแต่ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยเอาฟังซื้อเวลาไปเรื่อยๆระหว่างนั้นก็อยากให้ผ่านใช่ไหมเอางบประมาณนี้มาให้เพิ่มอันนี้มาให้เพิ่ม ประชาชนก็ไม่อยู่ในสายตาไง นะครับผมถึงบอกว่าการเมืองเนี่ยนะครับสำหรับพรรคร่วมรัฐบาลถ้าเห็นหัวประชาชนนะที่ต้นถามนะวันนี้ถ้าไม่สบายใจแล้วก็อ่านกฎหมายแบบที่ต้นกับผมอ่านให้ฟังแล้วรู้สึกเฮ้ยมันแย่มากเนี่ยนะ แล้วจะต้องรับหลักการก่อนกระทั่งโอ้ยกฎหมายแบบนี้รับหลักการก็ยังไม่ได้ประกาศถอนตัว พรรคไหนจะขอโทษนะผมก็อยากจะรู้ว่าพรรคไหนจะเห็นหัวประชาชนเป็นพรรคแรก
ตอนนี้ไม่ได้โฆษณาให้เขานะเผอิญเขาไปอยู่พรรคฝ่ายค้านเขามีพรรคเดียวคือพลังประชารัฐที่บอกไม่เอา
ครับ ฮะ ฮะ ฮะถูกเพราะนั้น เราก็อยากจะดูนะอยากจะดูน้ำหน้าพรรครัฐบาล ไอ้ที่บอกว่าไม่สบายใจโน่นนี่นั่นอิดออดไม่ยกมือเอาขอโทษนะ
อย่า
เปล่าจะบอกว่ามึงแน่จริงก็ประกาศถอนตัวเลย
เอากฎหมายไปดูสิ
ผมรอดูอยู่
เอาละ
จะพรรคไหนก็แล้วแต่นะครับที่ร่วมรัฐบาลอยู่มึงแน่จริงประกาศถอนตัวเลย
อ่ะเอาละ
แต่ถ้านะครับคุณเล่นการเมืองแบบไม่เห็นหัวประชาชนเนี่ยนะครับนายใหญ่เขาก็ต่อรองกับคุณไปคุณก็ต่อรองกับนายใหญ่ไป ชาวบ้านก็
จะตาปิ่มๆเหมือนเดิม
ทำตาปิดๆเหมือนเดิมนะครับ
เดี๋ยวขอพักสักครู่แหมกำลังมันอยู่แต่เดี๋ยวกลับมาช่วงสุดท้ายกันครับกลับเข้ามาครับผมยังอยู่กับอาจารย์ธนพรศรียากูลเอาละเราจะคุยกันว่าแล้วมาเกมต่อไปของทั้งสองฝ่ายจะเป็นอย่างไรเมื่อสักครู่นี้เราคุยถึงหมากเกมของพรรคร่วมไปแล้ว
ครับผม ครับ ครับ ครับผม
ว่านี่คือเกมการต่อรอง
ใช่ครับ
ทีนี้ขาของ
โดยไม่มีประชาชนอยู่ในสมการ
ประชาชนเองเราเห็นก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นสถาบันการศึกษาหน่วยงานทางศาสนาทุกเกือบทุกที่แล้วออกมา
ครับผม ครับ ครับผม ครับครับ
มีอีกมุมหนึ่ง
ครับ
เขาบอกกันว่าต่อให้คุณเลื่อน
ครับ
ถ้าคุณไม่เลิก
ครับ
และเมื่อไหร่ที่คุณพิจารณาร่างกฎหมายนี้
ครับ
คุณผิดรัฐธรรมนูญอันนี้น่ากลัวไหมมุมนี้
ฮะ ก็ทำได้ฮะเพราะว่ากระบวนการในการตรวจสอบนะครับความชอบธรรมในเรื่องกระบวนการทางนิติบัญญัติกระบวนการอะไรในการทำงานของรัฐบาลเนี่ยมันทำได้อยู่แล้ว นะครับฝ่ายผู้ชุมนุมนะครับหรือนักร้องทั้งหลายนะครับจะมีช่องทางไปทำอะไรก็ทำไปเถอะนะครับเพราะนี่มันเป็นสิทธิ์อยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าผมอยากจะเรียนก่อนนะว่า
ครับ
วันนี้เนี่ยนะครับสวนะครับเขาก็กำลังเปลี่ยนองค์กรอิสระกัน นะครับเพราะนั้นกระบวนการที่บอกว่าจะไปทางองค์กรอิสระต่างๆเนี่ยก็อย่าเพิ่งไปไว้อกไว้ใจกันนัก นะครับเพราะว่าตราบใดนะครับที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันคือการต่อรองผลประโยชน์ระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลโดยที่ไม่ได้เห็นหัวประชาชนเนี่ยก็อย่าไปไว้วางใจกระบวนการแบบนั้น นะครับเพราะถึงเวลาถ้าเขาต่อรองกันได้เขาสมประโยชน์เนี่ยไอ้เรื่องที่เราคิดว่ากลไกเหล่านี้เนี่ยจะตัดสินได้เนี่ยมันอาจจะตัดสินไม่ได้ก็ได้ นะครับ
คือเหมือนกับ
เพราะว่าปีนี้เนี่ยผมเรียนนะมันเป็นปีที่คุณต้นก็รู้ใช่ไหมครับ แทบจะโละชุดของคสช.ออกหมดเลย
เยอะหมดเลย
ฮะแล้วเราก็ได้เห็นนะครับว่าสีน้ำเงินกับสีแดงเนี่ยก็ต่อรองอะไรกันเยอะแยะมากมาย
โอ้ซัดกันมาโดยตลอด
ถูกไหมฮะกรณีตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนั่นก็คือความลงตัวของทั้งสองฝ่าย นะครับสีน้ำเงินก็ไม่อยากได้คนหนึ่งสีแดงก็ไม่อยากได้คนหนึ่งก็ลงตัวกัน นะครับก็เดี๋ยวก็มาหากันใหม่นะฮะ
ก็เริ่มเปิดรับสมัครแล้ว
ถูกเพราะนั้น ผมเลยขอพูดเป็นสองมุมไงมุมถ้าจะไปยื่นองค์กรอิสระอะไรเนี่ยก็ไปนะครับแล้วผมก็คิดว่าก็ช่องทางก็มีตามรัฐธรรมนูญอยู่แล้วนักร้องทุกคนรู้จักดี ช่องทางเนี่ยผมน่ะไม่ค่อยเป็นห่วงหรอกในเรื่องการยื่น นะครับแต่ผมแค่บอกว่าถ้าพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยนะครับแล้วมีพรรคหนึ่งเนี่ยเขามีความใกล้ชิดกับสวก็แล้วกันแหมผมจะใช้ว่าเป็นพวกเดียวกันก็ชอบมาว่าผมเอาว่าใกล้ชิดก็แล้วกัน นะครับก็อย่าเพิ่งไปคาดหวัง นะฮะว่าเกมนี้มันจะแตกหักกันได้ด้วยองค์กรอิสระตัดสินอะไรมันไม่มีหรอก นะครับเพราะว่าที่มาขององค์กรอิสระก็มาจากการต่อรองเหมือนกัน นะครับคราวนี้ก็ต้องกลับมาว่าอ้าวแล้ว ฝ่ายภาคประชาชนที่เขาคัดค้านอยู่ขณะนี้นะครับถ้ามองในมุมผมนะ วันนี้เนี่ยถ้าแกนนำยังเป็นแหมต้องใช้คำนี้จริงๆขออภัยรู้ว่าทุกคนเป็นนักสู้แต่ก็ต้องบอกว่าทุกคนที่เป็นแกนนำเนี่ยผ่านสนามการต่อสู้มาเกิน20 ปีกันทุกคนเลย นะครับเรียกว่าไม่ว่าม็อบสีไหนก็จะเห็นหน้าคนเหล่านี้พูดตรงๆเป็นนักมวยคือหน้าช้ำนะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยนะครับ ใครที่ไม่เห็นด้วยกับกฎหมายฉบับนี้แล้วยังไม่เคยปรากฏหน้ามานะครับแล้วมีศักยภาพนะครับในการที่จะมาทำให้เกิดการหลอมรวมของคนที่ไม่เห็นด้วยอย่างเป็นระบบอย่างเป็นกระบวนการอย่างมีพลังเพิ่มมากขึ้นเนี่ย ผมคิดว่ากลุ่มผู้ชุมนุมก็ต้องไปหาคนแบบนั้นนะให้เจอ
คือยุทธศาสตร์เขาต้องหาหน้าใหม่
ฮะ ถูก
หน้าใหม่ที
และมีศักยภาพ่ในการระดมทรัพยากร
เป็น หนึ่งทั้งระดมทรัพยากรสองระดมคน
ฮะ ใช่ ถูกต้องเอาผมยกตัวอย่างง่ายๆ นะครับปี 2557 ถ้าคุณต้นจำได้ไม่มีใครคิดถึงหรอกว่าเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ในช่วงเวลานั้นท่านจะลงมานำม็อบเอง
ต้องถือว่าเป็นหน้าใหม่เพราะเขาเดินบนสภาตลอด
ถูกต้องถือเป็นหน้าใหม่ ถูกก่อนหน้านั้นคุณสุเทพไม่เคยมีอารมณ์และไม่เคยสนใจเรื่องการเมืองบนท้องถนนเลยถูกไหมฮะคราวนี้พอคุณสุเทพท่านลงมาเองเนี่ยเราก็ได้เห็นเลยว่าเฮ้ยพลังของผู้ชุมนุมเนี่ยนะครับสสประชาธิปัตย์ก็มาอ้าวขอโทษนะครับก็มีชาวบ้านอะไรก็มามันเกิดเขาเรียกเกิดสารตั้งต้นที่แน่นอนแล้ว
มันมีพลังแล้ว
ใช่จำนวนผู้ชุมนุมเนี่ยมันเห็นเลยเฮ้ยโอ้โหประชุมได้ยืดเยื้อ
คือเปิดได้แค่4วันก็มาหลากหลายหมื่นแล้วอ่ะ
ใช่ ถูกไหมฮะเพราะนั้นแล้วเนี่ยรอบนี้นะฮะถ้านะคนในพรรคการเมืองนะที่มีศักยภาพนะแต่ผมยังไม่ได้ยินจากท่านพูดนะแต่เมื่อกี้คุณต้นพูดแล้วว่าลูกพรรคท่านเนี่ยไม่เอาแน่ๆก็คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณลุงป้อม ผมเนี่ยรอฟังว่าเฮ้ยลุงป้อมจะแถลงข่าวออกมานำแบบคุณสุเทพเมื่อไหร่
เห็นแล้ว ออกอ๋อหมายถึงออกนะโอ้ย
ฮะ
อันนี้ถือว่าเป็นหน้าใหม่เหรอ
นำขึ้นม็อบเลย ไม่สิ
<laughs>
อ้าวลุงป้อมไม่มีประวัติศาสตร์เรื่องแบบนี้นะ
แต่ผมไม่ได้แย้งนะแต่เป็น1
ถูก
ใน 3 ปอนะ
ไม่เป็นไรนะครับสมัยคุณสุเทพเนี่ยนะขึ้นมานำเนี่ยนะครับก็หน้าตาคุณสุเทพสตอรี่ชีวิตถามว่าก็ไม่ได้ดีเด่นไปกว่าลุงป้อมตรงไหน
แต่ถ้าความหล่อลุงป้อมกับคุณสุเทพพอกันนะหล่อกินใจเลย
ก็ร อคนละแบบคนหนึ่งหล่อแบบกำนันอีกคนหนึ่งหล่อแบบผบ.ทบ.ก็เลือกเอานะครับแต่สิ่งหนึ่งซึ่งลุงป้อมมีแน่ๆก็คืออะไรครับความสามารถในการระดมทุน
หล่อเข้ม บารมี
มีแน่โอ้โห2566คุณต้นก็รู้พลังประชารัฐได้สสมา40 ไม่มีใครจ่ายนะครับ ลุงป้อมล้วนๆเอาเต็มข้อเลยเพราะนั้นผมถึงบอกนี่แหละคือศักยภาพแล้วลุงป้อมวันนี้มีสสอยู่20
นี่ไปรู้เรื่องเขาเยอะ
คนโทษ19 คน แน่นอนครับศาลตั้งต้นนะครับมีมวลชนมา 19 พื้นที่
อ๋อเพราะเขาสสเขตทั้งนั้นด้วยนะ
ถูกผมถึงบอกไงบอกว่าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าใครจะมาร่วมชุมนุมเนี่ยพอเห็นเฮ้ยโอ้ยมีผู้ชุมนุมอยู่แล้วกลุ่มหนึ่งประมาณ10,000 คนทุกวันอย่างเงี้ยไอ้อย่างนี้มันยกระดับได้
อันนั้นคือยุทธศาสตร์ที่อาจารย์มองนะ
นะครับ ใช่ ใช่
เดี๋ยวเราว่ากันไปกันแล้วกันแต่สุดท้ายปรากฏว่าความไม่ไว้วางใจต
ครับผม ครับ ครับ ครับผมั
วของนายกรัฐมนตรีนะผมมี 3 นาที
ครับผม ใช่ครับ
ตอนนี้คือเฮ้ย
ครับ
พรุ่งนี้ถึงเลื่อน
ฮะ
แต่มันมีพรบนิรโทษด้วยไอ้นี่ฟอกขาวพ่อเลยคือตอนนี้ไปถึงไอ้นี่ฟอกขาวพ่อหนักกว่าอีกนี่คือวิกฤตแห่งศรัทธาเลยใช่ไหม
ครับผม <laughs> ครับผม ครับผม ต้องเรียนอย่างนี้นะครับ ผมคิดว่าพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ย เท่าที่ฟังเขาแถลงจับมือกันมาเนี่ยเนาะ ผ่านกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญทุกคนก็เห็นด้วยว่าจะไม่แตะหมวด1หมวด2ใช่ไหมครับเพราะนั้นกระบวนการที่จะนิรโทษกรรมเนี่ยนะครับแน่นอนพรรคร่วมเขาก็ต้องยืนจุดนั้นนะครับก็คือจะไม่แตะเรื่องคดีทุจริตแล้วก็คดีเรื่องมาตรา112นะครับซึ่งบังเอิญว่าพ่อนายกเนี่ยก็ไปอยู่ในข่ายมาตรา 112 ใช่ไหมฮะ
เพราะทุจริตเขาพ้นไปแล้วนะเขาพ้นไปแล้วนะ
เพราะฉะนั้นแล้วแต่ถ้าเราไปดูนะครับว่า ตัวร่างที่จะเสนอกันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับในส่วนร่างที่เป็นของรัฐบาลเนี่ยก็เป็นร่างของพรรครวมไทยสร้างชาติอีกร่างหนึ่งก็พวกสีส้มอีกร่างหนึ่งก็คือประชาชนเขาล่าชื่อกันอะไรกัน
แล้วก็มีอีกร่างข
ฮะ ครับของพรรค
องคุณหมอระวี
ใช่ครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับผมเนี่ยมั่นใจว่าพรุ่งนี้เนี่ยนะครับเมื่อ Entertainment Complex เลื่อนออกไปแล้วเนี่ยนะครับพรุ่งนี้ก็น่าจะมีการรับหลักการเรื่องนิรโทษกรรม และก็น่าจะรับร่างเดียวคือร่างของพรรครวมไทยสร้างชาติ นะครับเพราะว่าร่างของพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยประกาศชัดเจนเลยว่าไม่รวมคดีทุจริตนะครับแล้วก็ไม่รวมคดี112
มีอยู่สองร่างแหละที่เขายืนทางเดียวกันคือรวมไทยสร้างชาติกับของคุณหมอระวีแต่ก่อนชื่อพรรคพลังธรรมใหม่
ครับผม ฮะ ฮะครับ ฮะ ครับนี่แหละครับแนวนี้แหละครับ
แต่ตอนนี้เขาไปกล้าทำ
ใช่ถูกต้องถูกต้องนั่นแหละครับจะมีเฉพาะร่างที่มีเนื้อหาแบบนี้แล้วกัน
ใช่ไหม อ๋อ่
ที สภาจะรับ ส่วนร่างของพรรคสีส้มกับร่างที่ประชาชนเสนอเองเนี่ยพูดตรงๆคือเนื้อหาแทบจะเป็น
ก็แบบเดียวกันแบบเดียวกัน
เงากันฮะเพราะนั้นโอกาสที่จะผ่านรับหลักการเนี่ยก็คงไม่มีนะครับ
ทีนี้อย่างนี้ไอ้นั่นคือเรื่องของสภาแต่หมายความว่า
ใช่ครับ ครับ
ณขณะนี้ มันกลายเป็นว่า
ครับ
วิกฤตศรัทธาในตัวคุณแพทองธารนี่คือพรึบเร็วพอๆกับพรบคาสิโนเลย
ครับผม ครับ ฮะ มันก็จะเป็นการสะสมไปเรื่อยๆใช่ไหมครับเพราะนั้นถ้านายกนายน้อยสมมุตินะเรื่องของประธานาธิบดีทรัมป์นะครับเกิดนายกนายน้อยยังแก้เกมได้ไม่ดีอีกมันก็จะสะสมมากขึ้นไปอีกใช่ไหมครับมันก็จะมีเรื่องนั้นเรื่องนี้สะสมมากขึ้นไปเรื่อยๆ
เท่ากับว่า
นะครับ
จากวันนี้ไปจนสมัยประชุมหน้าเขาจะปิดพรุ่งนี้นะครับ
ครับผม ครับ ครับผม
ไปถึงสมัยประชุมหน้าขวากหนามล้วนๆไม่มีทางเรียบ
ครับ ก็แน่นอน แน่นอนแล้วผมแนะนำนายกนายน้อยเร็วๆอยู่อย่างได้ไหม รีบไปอ้อนวอนนะครับไปกราบอ้อนวอนให้คุณพ่อนะครับออกมาเจรจากับทรัมป์เลย
ไอ้นี่อีกคนแล้วนะมีคนยุเหมือนกันนะบอกให้ไปใช้พ่อเลย
ฮะ เฮ้ยอันนี้ผมบอกเลยใช้พ่อเลยนะครับเพราะโดนัลด์ทรัมป์กับนายใหญ่เนี่ยเขานักธุรกิจเหมือนกัน
อ๋อสองทอสองทอสองทอ
ฮะแล้วนายใหญ่ก็มี connection กับประธานาธิบดีสหรัฐตั้งหลายท่าน
ฮะ ฮะ
นะครับงานแบบนี้ต้องระดับนายใหญ่แต่ผมไม่ได้นั่นนะผมต้องมีตัวชี้วัดหน่อย แต่ถ้านายใหญ่ออกหน้านะแล้วประเทศไทยนะครับได้นะครับได้ข้อผ่อนปลนจากสหรัฐนะครับไม่ด้อยไปกว่าเวียดนามไม่ด้อยไปกว่าจีนซึ่งเดี๋ยวเขาจะต้องเจรจากันเนี่ยนะครับ อย่างนั้นแหละนายใหญ่ก็ถึงจะคิดฝันถึงแหมตำแหน่งใหญ่โตในทางการเมืองระดับโลกได้ นะครับแต่ถ้าทำได้ต่ำกว่านั้นนะครับก็ นับถอยหลังนายกนายน้อยอีกเช่นเดียวกัน นะครับมันต้องมีตัวชี้วัดฝีมือนายใหญ่หน่อยนะครับ
ค่ะเอาล่ะขอบพระคุณมากอาจารย์
ครับผม
แม่เกิดเป็นคนไทยยุคนี้
ฮะ
ตามการเมืองแล้วเหนื่อยใจ
อยู่ยาก
<laughs> แล้วก็คุณผู้ชมครับเราจะกลับมาพบกันแบบนี้กับเรื่องนี้ต้องเคลียร์นะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลานี้แหละครับทาง JKN Top News 18 วันนี้ผมและอาจารย์ธนพรศรียากุลลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมีน้ำพริกอร่อยๆมาฝากครับคุณผู้ชมครับนี่ไงครับน้ำพริกเฉลิมไทยครับซึ่งมี2รสชาติกระปุกแรกนะคุณผู้ชมนี่คือน้ำพริกปลาสลิดกรอบแซ่บ คัดสรรปลาสลิดตัวใหญ่ทอดแบบชนิดที่เรียกว่าเห็นชิ้นปลาชัดเจนแบบเน้นๆเลยนะครับส่วนอีกหนึ่งรสชาติคือน้ำพริกปลาดุกฟูแซ่บก็คัดสรรแบบปลาดุกสดเนื้อดีทอดกรอบฟูไม่มีกลิ่นหืนไม่มีกลิ่นอะไรทั้งสิ้นมีแต่กลิ่นหอมหวนชวนทานมากสำหรับน้ำพริกทั้งสองรสชาตินี้ครับคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะปรุงรสแบบสมุนไพรไทยเน้นรสชาติเข้มข้นจัดจ้านกินกับข้าวสวยร้อนๆไข่เจียวสักลูกนะครับโปะลงไปหรือจะโรยก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยได้เหมือนเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับโทรมาได้เลยที่ 02 016 0000 หรือว่า Line @TV999 รับประกันครับทั้งสองรสนี้แค่ชิมยังติดใจแต่ถ้าซื้อไปทานแล้วก็คุณผู้ชมเอ้ยติดอยู่ตรงนั้นไปไหนไม่ได้เลยครับ